หมุน ไว้ ดูไว้นะเนี่ยไอ้ก้าเนี่ยมันได้ทุกอย่างอะ basic อะไปเร็ว มึงไม่ต้องรอโคตรดุ อ่ะให้ดูกว่านี้ให้ดึงดังดึงดังดึงดังปึ้งปังปึ้งปังซ้ายขวาน้าไม่ได้ไอ้เต็ง
เจ็ด แปด
เออเนี่ยเขาจะวิชชิ่ง
เก้า
เราพักด้วยหน้าขาเฮ้ย น้าไม่ดังไอ้เต็งมึงไม่แหกปากเลยนะไอ้ไอ้เต็งนะ
เก้า หก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฉีกปากมึงเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวนี่แหละมึงคอยดูมึงคอยดูเฮ้อ อ่ะ อาจจะเป็นนิสัย
เก้า
การใช้เสียง ไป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  มึงไม่ได้เลยว่ะไอ้เพชร
สาม
น้าไม่ดังไอ้ผม
สี่
เนี่ยมึงดูทรงไอ้ก้านนี่เบสิกอะ
หก เก้า
เออ
สามสิบ
วิชชิ่งมาพักด้วยหน้าขาเล่นบอลจังหวะสองต่อเลย
สามสอง
เนี่ย เขาได้รู้ว่าเออฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเลย การเอาบอลลงด้วยหน้าขาเนี่ย
เก้า